กูยืนนิ่งเลยแล้วเนตก็โดนกูเลือดเหลือยี่สิบแล้วกูก็ปาดหาศพ
The blue team has scored for the first time!
สลับเป็นสกาไม่ทัน
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเกมมึงไม่เสียงปืน
กูก็ไม่
พี่ตันอยู่ไหน
พอกูสลับเป็น
Target down!
อยู่ปูนหน้าเหมือนเออพอกูสลับเป็นสกาเท่านั้นแหละไม่ทันได้เฮีย
เฮ้ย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  เขาบอกว่าคนมีหนวดมักจะเหลี่ยม
Expired!
เฮ้ยโดนเม็ดนึงกันโอ้เสียงเกมบัฟมันแก้ไงอ่ะคนดูรู้ปะคนดูรู้ไหมครับว่ามันแก้ยังไงอ่ะ ไอ้ที่เราตลกพี่เทนแบบพูดจะปากเต็มคำเลยแบบ
Killed!
เต็มปากเต็มคำ
Cover me!
พี่ตาเนี่ยติดอะไรเก็บเสียงวะเนี่ย
Reloading!
ติดใจเหรอ
Target down!
ติดใจเหรอ
Cover me!
โอ้โหมันแก้ไงคนดู
Reloading!
เอ้าไอ้แกน มึงทำอะไร
เมื่อกี้กูนั่งปรับเก้าอี้อยู่ไอ้เหี้ยมึงใจเย็นดิน้อง
Killing spree for the blue team!
อ้าวอยู่ไหน
พี่เทนร้อยสิบหก อยู่ต้นเตี้ย
อุ้ยสองตัววะ ไอ้เหี้ยฟีโน่ ฟีโน่มาผ่าน พระเอกตายตอนจบรออะไรอะทำอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ งงชิบหาย เฮ้ยเอ้า
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยพี่ตันเจ็บไอ้เฮงน้อง
ระเบิดเฉย
อยู่ฝั่งขวา
โอ้ย แบบไม่คำซิวาเลยเมื่อกี้
โอ้ดูดิเขาเนี่ยใส่กูไอ้เฮงน้อง
เฮ้ยไอ้แกนเจ็บเจ็บคู่เลยเฮ้ยทำตัวโอ้โห ทำตัว ทำตัวไม่น่ารักเลยอ่ะ
Clear!
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
Cover me!
Nice shot!
หน้ากูเจ็บ
No mercy! Reloading!
พี่เล่นเจ็บแล้ว หน้า
Dead!
เฮ้ยไอ้ตันร้อยสิบแปดไอ้แก่น รถระเบิดเฉยเออพี่เทนทำแบบนั้นทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนดูช่วยบอกช่วยคิดแทนผมหน่อยดีว่าพี่เทนทำแบบนั้นทำไม เล่นเกมแรกมาไม่ทันเออเล่นไปเพิ่งเกมแรกครับเกมแรก เกมแรกก็มาก็ทรงมาแล้วอ่ะ คือทรงมาแล้วอ่ะทรงสองสองอ่ะรู้จักเปล่า
Cover me!
โอ้ไม่ใช่ร้อย
Target down! Reloading!
อ้าวก็ผมว่าเอ้า ทำตกด้วยแค่ดูคอนเทนต์เออ คือคนดูคิดแทนไหมว่าพี่ทินทำแบบนั้นทำไมอ่ะอุ้ยสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามให้ด้วยครับทุกคน
อุ้ยอุ้ยดูดิสองโซ่ใหม่เองน้อง
ยิงไม่โดนพี่วันนี้ผมยิงไม่โดนเลยด่าผมหน่อยอยากมีแรงผลักดันโอ้ยด่าไม่หรอกครับผมก็ยิงไม่โดนเหมือนกัน ครับ
The blue team is in the lead.
ผมก็ยิงไม่โดนเหมือนกันครับ
อุ้ยโดนคู่เลย
เล่นกี่นิ้วครับเล่นสี่นิ้วครับเล่นสี่นิ้วครับ
โดนคู่เล ย
ขอเข้ามาหน่อยครับแป๊บนึงครับสักครู่ครับ แก้ไม่ได้โอ้ชัด เขาบอกว่าคนผมทองกับมักจะเหลี่ยมเว้ย
อุ้ยกูเอง
Expired! Cover me!
ไหนวะแกน เฮ้ยแกล้งพี่เทนเก้าเอแกล้งน้องรักต้องรอจบเกมเลยโอเค มันมันเมื่อไหร่มันจะแก้วะ ไอเนี่ยมันเป็นหลายรอบแล้วจริงๆอ่ะ ก็ออกแล้วเข้าใหม่โอ้โห คือมันเป็นหลายรอบมากแล้วเนี่ยอันเนี้ย
แก้
Half of the match is over,
อุ้ยโดดมา คู่เลย
and the blue team is in the lead.
น้อง จัดให้เขาดิ
Enemy down!
เปิดติดล้อรีวอน
เฮ้ยเนี่ยอีกแล้ว
หัวพี่หัวทองเขากำเนิดแล้ว
Reloading! Dead!
<laughs>
อุ้ยเลเซอร์ด้วยอุ้ยกำเนิดอีกแล้วกำเนิดอีกแล้ว
Expired!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถว้าวจะตายกู เฮ้ยพี่หัวทองมาแล้ว
Killing spree for the blue team!
สวยน้อง
Clear!
อยู่ไหนวะเอาพี่หัวทองไปไหนอะ
กำเนิด อยู่ดิ
Cover me!
พี่หัวทองอะ แกน
นี่อะไรดิรอเฮียอะไรอะ
สวยน้องรัก
นายซื้อ อัมเน่มาอีกแล้วน้อง
โอ้ ออกเข้าใหม่โอ้ชัดออกเข้าใหม่เลยเหรอ โอ้อันนี้
Killing spree for the blue team!
ไม่ได้ซ้อมอ่ะเอาจริง ซ้อมเหมือนไม่ได้ซ้อมอีกแล้วอ่ะ
Great! You're about to win!
ทรงเดิมมาแล้วแกนไอ้ เหี้ย
The red team doesn't have a lot of time left.
ทรงที่คุ้นเคย
เหี้ยเราไม่ตันเขา
No mercy!
อืมยิงยิงคนมีหนวดยิงคนไว้หนวด
Reloading! Cover me!
เขาบอกคนมีหนวดชอบเหรียญเลยแกนจริงปะว่าจริงปะ
Blue team victory!
พี่ตาเนี่ยอะไรของเขาน่ะเข้ามาแล้วเหรอยังไม่มานี่ เพียนพูดแรงเกินโอ้ย
First point for the red team!
อ่ะชัด
กูว่าบอกพวกพี่ตันพี่เทนเพราะว่าเขานั่ง buggy ไง
ไม่ ไม่ไม่เอง
เราอะนั่งคูเป้ไม่ร่วงอยู่แล้วน้อง เพลงอะไรครับเออทองฟ้าครับ อะไรอ่ะ จิงโจ้เหรอ พี่กดทำมานานน้องอุ้ยสวัสดีขอบมากครับพี่เบคขอบมากครับขอบคุณ
ไม่วะ
supporter ใหม่จากพี่เบคด้วยครับ เฮ้ยเอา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  เดินหลุด ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
Nice shot!
พี่เห็นหัวแตกแล้วแกนหัวแตกแล้วหัวแตกแล้วไหวเนาะ
โอ้พี่โดนพี่ตันยิง เจ็บตาย
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่ตันอ่ะ
หน้ากู เจ็บแล้ว
Expired!
เจ็บเก้าแปดเก้าแปด
Reloading!
เฮ้ยกูยังไม่โดนเลยไอพี่เจนเจ็บแล้วพี่เราที่หกไอ้แกนพี่เราที่หกอยู่กะ พี่ยังไม่โควิดหายเลยไม่มีเราไม่เป็นไรครับพี่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับพี่ หายก็ดีแล้วพี่จริงๆ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ
Enemy down! Clear!
โอ้โห ไม่เก็บลิงครับถ้าแค่เก็บไม่งั้นคือมันก็เล่นปกติมันเป็นอีเวนต์ด้วยแหละมันเลยมันเลยเล่นง่ายครับมันเลยเล่นง่ายมันเป็นอีเวนต์ด้วยแหละ มันเลยเล่นง่าย เก็บแล้วแกนเอาดิ เก็บมาแกนแกนสักที
Killed! Cover me!
โอ้พี่ตาพี่พี่ตามเจ็บแล้วพี่ตามเจ็บเออ พี่ เฮงเล่นดูคมมันไม่ค่อยเชิงเยอะปากก็เหมือนจะรู้ฟุกฟุก ไม่มีหรอกจริง
Killing spree for the blue team!
แกนทำให้กูภูมิใจ
Expired! Nice shot! Cover me!
เอ้าโอ้ โดนพี่หนวดยิง สวัสดีครับสวัสดีครับ
Target down! Enemy down! Reloading!
ไม่ขึ้นหรอกที่ประจำนึกว่าจะขึ้น
Dead!
เฮ้ยไม่ตายแกนไม่แปดแกนเอามือเอามือเอามือแกนไม่แปด แกนเอาน้องน้องรักน้อง รักเออ
The blue team is in the lead.
ไหนซิ วันนี้เสร็จกลินวันนี้เรียกพี่หนวดโอ้โหเขามีหลายฉายาคนเนี้ย
Expired! Reloading!
ต้องกดผิดไอ้เหี้ย
Clear! Kill! Cover me!
พี่แต่งเขาเก็บติดใจกับเก็บเสียงวะ
เออ
อุ้ยเรือนไม่รีเหี้ยพี่จันยิงโคตรแรงอ่ะน้อง นี่แชมป์โลกวันไหนเอ๊ะเป็นถึงยี่สิบสามครับ ไม่ดูนานหรอเขาเดินมานะนิดนึงครับน้องไม่ไม่ไม่น่าเหี้ยกว่าเดิมก็ดีแล้ว
Half of the match is over,
โอ้เก้าสิบสาม
and the blue team is in the lead.
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี ว้าวสวัสดีนายสิกริน
No mercy! Reloading!
โดดติด เวลารีเฟกใช้นิ้วใจเลยผสมผสมกันครับผสมผสมกัน
Killing spree for the red team!
โอ้ ยแพ้มันปวดหัว
Enemy down!
เสียงเกมก็ไม่ได้ยิน
Cover me!
อ้าวมึงไม่มึงไม่มึงไม่รีเกมเหรอกูหายแล้วนะ
ไม่รี
ที่ไหนวะกูไม่ได้ยินเสียง เขาเอากูไอ้แก้นมึงก็ไอ้ที่อะไรของมึงเนี่ย
Reloading!
เตือนแล้วเฮงให้อะไรพี่เนี่ยโอ้มีคนแปดเดือนแล้วครับพี่ชายผมยังไม่คิดคิดไม่ออกเลย มีคนแปดเดือนแล้วพี่ชายแต่ผมยังคิดไม่ออกเลยแบบมันยุ่งๆอ่ะไอ้นี่แข่งอยู่อ่ะเดี๋ยวแข่งเวิร์เสร็จอ่ะเดี๋ยวจัดการให้ เคยศึกษารักกันเล่นกับใครบ้างพี่เล่นพารอยออเดอร์ครับออเดอร์ครับชอบดูพี่เดอร์เล่นเขาดู โหดดีมันดูกล้าเล่นอ่ะ
No mercy!
พี่เดอร์ดูกล้า เล่นนะเออผมก็เลยชอบดูพี่เดอร์
Cover me!
ถ้าไม่ใช่พาราบอยนะก็ดูพี่เดอร์ครับ แล้วพี่จะโรรวมไหมครับนี่ว่าสมครับ น่าผมล่างนี้
Enemy down! Killed!
อุ้ยไม่ตายเก้าเก้าว้าว โอ้ห้องมาแล้วกดสี่สี่อุ้ยทันทันน้อง ไอ้เชี่ยใกล้ฝั่งมึง ฝั่งเป็นที่ไม่พูดวะ เฮ้ยแก้นแก้นเจ็บแล้วแก้น เดี๋ยวนี้สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูฝากแล้วกดแชร์กดตามด้วยครับทุกคน
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
เฮ้ยพี่เทนเจ็บแล้วพี่แอนพี่เทนเจ็บแล้วพี่เทนอ๋อ ผมเบอร์เท่าไหร่ครับเออไม่แน่ใจเหมือนกันเจ็ดสิบมาครับเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบ
No mercy! Cover me! Dead! Reloading!
โอ้ลังโอ้โหใจโลช้าไม่ไป โอ้
Killed! Cover me!
Blue team victory!
และรอนไหนที่ได้ไม่มีเข้าห้องดีกว่าเข้าห้องดีกว่า เข้าห้องดี